เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ฮะ ป้า ป้าพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นจุ่ม
งามแท้ นะพุ่นน่ะ ป้าพุ่นน่ะป้า
แล้วก็ออก
จะดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แล้วก็ออกตัวนี้ แล้วก็พ้นกัน
อันนี้อันใด ใส่ใส่
เอากันนาทีมดูบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ตีน
หา
โอ้
มีหักใหม่ดิ
อืม
ได้งาม
ป้า
ปกใหญ่ด้วยกัน ปกที่ดงมันดอกงาม
อืม พุ่นน่ะผู้หาเห็ดมาแต่ว่า ว้า
พ้น
ป้าโถรู้รู้อยู่พุ่นบ่ น่ะ
ก่อนเนี่ย
อืม
มันพ้น
อืม
ที่ดี
หากระพ้น
ที่ได้ เตรียมเอาจากนี้ เอาที่มันบ่ได้
เนาะ
มันนั่นเด้
รถ
หักใหม่
รถจอดไว้นะบ่เป็นหยังติ
บ่เป็นหยัง
ขึ้นมาเนาะป้า
ไก่ เบิ่งดอกนี่
เห็ดในตำนาน เห็ดมือเดียวพี่น้อง
หมู่หนึ่งเอานะครับได้มือเดียวนี่หมู่ จูม
บ่
มื้อแลงมาเบิ่ง
ยังบ่พ้นเบิดไหม
กลางคืนมาเบิ่ง
ป้าเห็ดใหญ่เด้อดีเด้อ
ดอกหมู่หนึ่งก็อยู่ ปกไว้
เอ้าคือปกไว้
มันน้อยแฮง
นี่ได้ยังดอกหนึง
มันน้อยแฮงเลยบ่เอา
ปกไว้ ใส่ชุดนอนเฝ้าอีกเลย
อืม มันบ่ได้ก็ให้เขาเจ้าเอาซะ
มันน้อยพุ่นนะ
มันน้อยแฮงจะ
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นพุ่น
มันน้อยแฮงจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เล่นเกียบ เขาเจ้าบ่ทันมาพ้อ เขาเจ้าบ่ได้มาจอบเขาเจ้าไปกายเฮ็ด เขาเจ้าขึ้นโคกเบิด
โอ้ ที่จริงเห็ดออกไกลๆนี่ไหม
เขาเจ้าอยู่โคกมันก็ออกเลย
อืม พุ่นน่ะ อู้กำลังพ่นอ่ะนะ ยังน้อยอยู่ อู้นี่นะนี่นะกำลังพ่น ป้า สาวไม้ตื่นเต้นสาวไม้บ่ค่อยได้ ได้เห็นเห็ดออกแล้วนี่นี่ดอกนี่นำ หาเสียมหน่อยบ่เห็น โอ้โห งามๆนี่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 เห็ดนี่ จุลุยจุลุยอยู่นี่
ก็พ้นมา
ยังพ่นบ่เบิดเลยเนาะนี่เนาะ น่ะ พุ่นน่ะ
เมื่อกี้มันจะออกใหญ่กว่านี้ มาเห็นแต่เธอเขาจะเอาแต่แตนว่า
อันนี้บ่
อย่างปานนี้ก็เห็นขนาดนี้
คือเห็นอีก
ผมเคยเอา
โอ้มันออกบ่
คันเขาบ่เอาก่อน
เคยเห็นคนเลาะป่าเต็มอยู่
อุ้ย นี่ก็
มาแถวนี้เขาก็เห็นเป็นจุเป็นจุอยู่นี่
นี่ได้ยินเสียงเขาจะเอา แซด เสียงเขาจะมาพอ เพราะว่ามัน จิ้มจิ้มบ่ได้ คือในนี้เขาจะย่านเด้
ขุดเอาไหม
ปุ๊บปุ๊บ
พี่น้อง ป้า
ถึงแล้ว
ป้าพี่น้องสมัยยางมาก็จนตื่น เห็นบ่ หากระพ้น ป้านี่นะนี่นะ จุ่มๆเลยหมูนี่ ป้า ตื่นเต้นเลยเพราะว่าบ่ค่อยบ่ บ่ค่อยได้พ้อเห็ดดอกมีแต่ผัวก็นี่ เอาไปด้วยกัน ก็ เป็นหมู่ในนี่เก็บเลย ป้าหากระพ้น
มันก็พ่นนะครับมันแดดนะ
หากระพ้น ยังน้อยอยู่เนาะ
เห็ด
แต่ค่อยว่ามันยังน้อย
ซ้ำ
ได้นี่
หักซ้ำ
ดอกน้อยๆ
ซ้ำมีแล้วเห็นบ่ได้เอา
เนาะ เอาธงมาใกล้ๆ เดี๋ยวนี่นี่ คือน้อยเลยวะเอาแล้วเนาะ เอาบ่เอาเพิ่นก็เอาพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นนี่พ่นอีกบ่นี่ โอ้ย
บ่ฮอดมื้ออื่นเนาะ
เก็บบ่เป็น
มื้อแลง กลางคืน เสียง
ได้อยู่เจ้พี่
ต้อง
นี่นี่เห็ดนี่ โอ้จะเฮ็ดแนวใดกับเห็ดนี่
บ่มันอันนั้นแต่ก็เขาเหยียบนะ
บ่ มื้ออื่นนี่พ่นอีกได้นี่นะเฮ้ย
มื้อแลง
ฮะ
มื้อแลง
พ่นอีกบ่นี่
อื่นบานนะ
มื้ออื่นบานมื้อแลงพ่นอีกพี่น้อง บางอันมันก็ยังบ่พ่นพี่น้อง ก็ต้องค่อยๆหา บ่ซั่นเหยียบเห็ดเบิด พองามๆเลยแต่สะอ่อน ใส่พุ่น จุปุจุปุ เต็ม หมู่ใหญ่เนาะ
ใหญ่นะเห็ด
อ่ะจะไปเอาบนอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บซอย สับๆไว้แล้วเจ้า
บ่ สิเบิดแล้วแหละ
จุ่ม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 
เฮ็ดอันนี้ละเก็บทางพุ่นน่ะ กับพุทธทอนนี่
ว่า
เฮ็ดอันนี้แล้วนี่ ออกแล้วบ่จักก่อน
ออกอยู่บ่เลย
เย็นออกแล้ว
ไปบ้านพ่อเบอร์อีกแล้ว
ออกอยู่แล้ว
ทุกคนขอไปเก็บเห็ดกันนะทุกคน บ๊ายบาย